เฮียนมาตั้งหลายปีจบออกมาได้เงินเดือนหนึ่งล้านแปดแสนกิจสามารถหับได้เฮดเวียกับเจ้านายที่จู้จี้จุกจิกเงินเดือนเท่าเดิมงานเพิ่มเท่าตัวผ้าลาทวมหัวตรงนี้สามารถทนได้และเฮดเวียกับมูห่วงงานที่ขี่นินท้าที่โยนงานที่บหาพิซอบงานสามารถทนได้แต่พอมาขายออนไลน์3เดือนแลบโบหินกําไรทนบ่ได้เป็นย้อนเนา่ยื้อนี้ตุ๊กตาบ่เข้าใจเลยว่าแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนที่เข้ามาเห็ดออนไลน์ใหม่ๆพอ3มเดือนมาบบเห็นกําไรเท่อท่อ แล้วกับบเฮตดต่อโบทําต่อบลุยต่อโบเข้าใจเลยว่าเป็นอย่างคือทนบบได้ในจุดนี้ความจริงแล้วขายออนไลน์กับเฮดเวียกธุรกิจแนวอื่นมันก็มีการที่ต้องได้อดทนคือกันความอดทนของแต่ละอาซีพผนมันคือกันเบิดเป็นอย่างเฮาทนในสิ่งทีได้เงินเดือนน้อยๆบ่คุ้ม่ายฮงเฮาให้คนอื่นดา่าเฮาแลวเฮาทนได้แล้วเฮามาทนกับการที่จะสร้างฝันของตัวเองนี่มันทนบบได้ตุ๊กตาฟังแล้วทีแบบแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนที่เข้ามาเว้าที่เข้ามาวายที่เข้ามาจมในเรื่องการบ่ได้เงินว ได้คำกับออนไลน์แล้วอยากได้ประสบผลสําเร็จแบบคนอื่นเห็นคนอื่นมีบ้านมีรถแล้วอยากได้เหมือนคนอื่นแล้วพอตัวเองเจอในสถานการณ์ที่มันท้าทายของชีวิตในช่วงแรกที่เจ้ายังเหตุบกป์นแล้วทนบ่ได้แล้วล่มเลิกล่มเลิกความฝันบางคนนะไปยืมเงินพ่อเงินแม่มาเห็ุออนไลน์แล้วพอเหตุสามอาทิตย์บ่ได้ล่มเลิกอยากเศร้าท้อแล้วคือมันเมืนอีอย่างก่อน เมื่อนนี้นี่นะเจ้าเห็ดออนไลน์แล้วเจ้าบบมีใจวาเฮ้ยสาเดือนค่อยเห็ดบ่ได้ค่อยก็ยังสิสู้6เดือนค่อยเฮ็ดบ่ได้ค่อยก็ยังสิสู้ค่อยสิหาวิธีค่อยสีเรียนหู้ค่อยสีพัฒนาตัวเองถ้าเจ้าบ่าคิดแบบนี้นะเจ้าบ่าต้องมาเห็ดออนไลน์เพราะว่าออนไลน์มันบ่เป็นทางของเจ้าแน่นอนเห็ดเบียงประจําอดีอยู่แล้วพอสิ้นเดือนมาได้เงินแต่ online, ออนไลน์โบแมนนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการอดทนพอปลูกต้นไม้บบสามารถที่จะปลูกในมื้อหนึ่งหรือว่า2อาทิตย์3มอาทิตย์ให้มันใหญ่ให้มันเก็บดอกออกผล ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใส่ระยะเวลาเพาะบ่มในสิ่งนั้นๆทีจะให้มันประสบผลสาเร็าาจ่บาจะเป็นความสําเร็จเงินคําหรือความสุขหรือการเติบโตต่างๆทุกๆอย่างต้องใส่เวลาฉะนั้นแล้วแมค้าออนไลน์หลายๆคนที่เข้ามาเหตุออนไลน์ฟังคลิปนี้ฟังแล้วฟังอีกเดอ้อสําหรับคลิปนี้ครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี